สวัสดีนะครับพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถด่วนพิเศษที่ 14 นะครับ เชียงใหม่ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันนี้ก็เจอพี่มิ้นด้วยนะครับ ทำขบวนมาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับสัญญาณนะครับออกจากสถานีอยุธยาแล้วนะครับ เชียงใหม่ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ขอบคุณพี่มิ้นนะครับที่ทักทายนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ